ไม่เคยจำถ้าอาจจะเคยก็คงจำไม่ได้แล้วแหละ
มัน
เดี๋ยวกูจะเอาให้กินเดี๋ยวร่างกายมันอะตบปั๊บตบปั๊บ
โทษทีโทษทีไปเตรียมน้ำเตรียมยา แล้วก็กินยาแป๊บหนึ่ง
ไอ้เหี้ยดิกินยาทั้งในเกมทั้งชีวิตจริง
<laughs> ต่อไปไม่เดินต่อ
คือ คือกินยาเนี่ยไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแก้ไม่สบายนะลดอาการหัวร้อนนี่
ก็ด้วย <laughs> มันก็ด้วยส่วนหนึ่ง เออแป๊บนะ อ๋ออ่ะใครอยากเอาปืนอะไรมามามาอยากให้ผมแต่งปืนอะไร เอา
ผมก่อนได้ไหมหรือว่ายังไงหรือว่า
อ่ะได้อ่ะพี่โนมาก่อนถ้าพี่โนมาก่อนก็มาก่อนเลยมามาเอาปืนรุ่นไหน
อ่า เอา Marksman Rifle นะฮะผมอยากให้คนแต่ง วี เอส เอส
สัตว์ปืนกากด้วยโอเคมา
แค่เดียวอ่ะใส่ไป
เก็บเสียง อีคอมโบอ่าฮะคอสโอเค
นี่ฮะใส่ใส่ฉาย
ไฟฉายเพียวนะโอเคใส่เป็นรูปปกติโอเค วี เอส เอส หมด
ท้ายเลย Triangle
เดี๋ยวมันบล็อกครับมันบล็อกกับตัวข้างหน้าครับต้องอะไรอันหนึ่งเอาออก จะ
อ่า
หรือว่า
งั้นงั้นเปลี่ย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 นเอาเอาซื้อรางก็ได้อันนี้แหละอันนี้แหละอันนี้แหละ
ล้างอยู่
ห้าห้าสามอ่ะ
ห้าห้าสาม
อืม
อ่าทีนี้ก็ไม่บังแล้ว
ที่สองนับจากล่าง
กูสงสัยอย่างเดียวว่ะมึงเอาแล้วกล้องเนี้ยเอาออกไหม
<laughs> ไม่ไม่ไม่
กล้องกล้อง กล้องใส่ ใส่ทำไมวะ มึงจะเอา TikTok อีกรอบนึงเหรอไอ้ที่ TikTok คลิปที่แล้วก็มีแบบนี้นะเว้ย กูกูจำได้นะไอ้เหี้ยรุ่นเนี่ย อ่ะโอเคน่ารักชุดอะไรกระจอกนี่ต้องชุดของพี่โน่นี่ นี่ก็
No! God, please, no! No! No!
What the fuck? เยียไซบาเลียนจานเฮ้ย คน พี่มาแล
ตรงนี้ทาง้ยาว
ว ตรงนี้แหละที่พี่รอ ม็อบ เห็นแล้วเห็นแล้ว ล้ม ล้มไปหนึ่ง
ชัวร์ชัวร์ปิดเท้า
แม็กหมดเข้าหัวไปเมื่อกี้
เขาดีกำลังแล้วพี่
ไม่เป็นไรเจอกู กูได้อยู่
Headshot.
เป็นไงแสบตาไหมสัตว์ เสือเปิ้ลอยู่แถวท่อ พี่เห็นแล้วสองหกห้าร้อยเมตร
ร่วงหนึ่ง
รับทราบ
ไม่รู้นะว่ากี่ตัว
ไม่รู้เหมือนกันงั้นกูก็เช็คเนอะ รับแล้วเอ้ยเฮีย อ่าโดนเมื่อกี้บอมจะแตกใช่ไหมมาก็บอกไหน
เอาเป็นคาบายอะคาบาย
ครับปะโอ้ปืนเคาะโอเค
คาบาย โอ้
เลื่อนไปก่อนเลื่อนไปก่อน S P S V T U อ่ะ
ให้เล่นกระบอกนี้เหรอ
อ่ะใช่
เอาโอเคมาใส่แบบไหน
เอาอีกรุ่นแล้วกันเอาอีกอันแล้วกัน
เอาเอาอีกรุ่นนะ นี่นะสาม
แอลโมซิน
แอลโมซิน
เอาเก็บเสียง
มาสิบซัพเพเซอร์โอเคได้ อ่าฮะ
เอาสิบ
เอาสิบโอเคครบแล้วเนี่ยแค่นี้แหละ
ของแต่งมีแค่นี้
บันทึก
เออเอาแค่นั้นแหละ
เอ้ยก็ดีอยู่ก็ดีอยู่ก็ดีอยู่ โอเคก็ดีก็ดีก็ดี
ที่ตามธรรมเนียมปกติถ้าถ้ามีเสียงข้างหน้าจะเกิดอะไรขึ้นพี่
ก็บูสิครับรอแล้ว
อามเดี๋ยวเราเปิดประตูบ้านวิ่งเข้าข้างในจะได้ฟาร์มต่อเข้าประตูแฟนทันที
ไออีกเลย เฮ้ยทุกรอบเลยว่ะทุกก่อนเราจะเอ้ย
อะไรวะ เฮ้ย
เราจะวิ่งขึ้นบันไดอ่ะไอ้เหี้ยทุกที ถ้าดีเสียงปืน ปีกขวาด้วยว่ะปีกขวาด้วยว่ะ
อยู่ในบ้านพี่เสียงเท้า
มาแล้วมาแล้วมันกำลังมา ใกล้มาก
อยู่รอบนอกพี่ อยู่หน้าผมอะเอ่อ เอ็น ดับเบิลยู อะ
ไม่เห็น เรียบร้อยล้มไปหนึ่ง ล้มไปหนึ่งเหลือคนนึง
ร่วงหนึ่งพี่
เราจะดักจุดเกิดแม่ง เอ่อแบงค์เราว่าเรามีอาถรรพ์อีกอย่างหนึ่งว่ะ
ว่า
ผมได้กล้องคูณหก อืม
มันมงบอกว่าอยากให้เล่นกับไอ้นั่นเหรอ
เอ่อเปล่าหมายถึง พี่ว่าพวกของราคาแพงก็น่าจะเป็นอาถรรพ์กับพี่ด้วยหรือเปล่า ไม่ต้องของทองก็ได้
ครับครับครับเออ จะได้ออกหรือเปล่า
เออเอางี้ก่อนดีกว่าออกให้ได้ก่อนดีกว่าพี่ไป the phone
พูดแล้วอยากกินตีน้อยเลย
Let's ไปกินด้วยกันปะไปกินด้วยกันไหม
อืมไม่เป็นไร
สองคนเลยนะ
ตี อะ อะ
ตา
อะ
ดาดาดาตา
เออ
ตาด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 าเนา
เออเออ
อืมอืมเดี๋ยวนี้ต้องเพลงนี้ I wanna love you you already know หยอกหยอกหยอก
ไอ้นี่มันวิชานอนเป็นงูเรียกนอนเรียกคนจีน
เดี๋ยวดิวิชานาเป็นงู มาแล้ว ล้ม
ตายเลยพี่เสียงเสียงเสียงร้องดัง ไม่รู้ว่าใช่ตัวที่ยิงผมเปล่า
กูหมอบก่อน
ดดังเลยนะ
<laughs> ดังเออ
เฮ้ย คนที่ไหน
ไปไปขอที่ไหนดิเออ
เย้ยสำเนียงไม่เหมือนอีสานเหมือนใต้ก็ไม่รู้
สัตว์กูว่าแล้วไอ้สัตว์ ไม่ตายเฮียแม่งไม่ตายจริงด้วย